สวัสดีค่ะ เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ กับน้องพลอยเองค่ะ ของหลุดจำนำ เพชรแท้ทองแท้ by มังกรเจมส์นะคะ ก็คิดถึงลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ เมื่อวานไม่ได้มาเนาะ ไม่ได้มารีวิวให้ลูกค้าได้ดูกัน เพราะว่าต้อนรับลูกค้าจากอยุธยานะคะ มาถึงที่หน้าร้านเลย เป็นคุณพี่จรัญนะคะ กับคุณพี่จินตนาเนี่ย คือน่ารักมากๆเลยนะคะ มาหาพลอยถึงหน้าร้าน แล้วก็รับแหวนกันไปทั้งสามวงเลย โอ้โห สุดยอดมากๆเลย ยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่ที่มาหน้าร้านด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะ แหมแบบอุดหนุนแบบน่ารักมากๆเลยนะอ่าแต่วันนี้นะคะพลอยก็จะมานำเสนอนะคะ ของหลุดจำนำค่ะ เป็นของเอ้ยไม่ใช่หลุดจำนำสิ เป็นของหลุดโรงงานมานะคะ ส่งตรงมาจากโรงงานเลย ก็คือเขามีสต็อกแต่เขาแบบเป็นสต็อกที่เป็นเศษนะคะ ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นเศษทองเศษเงินอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะคะ หมายถึงว่าเขาตัดสต็อกเป็นล็อตๆมา แล้วก็จะมีเหลือมีเศษที่เป็นส่วนเกินมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาหลุดโรงงานมานะคะ อันนี้พลอยก็รับมาเนาะ เป็นของหลุดตรงมาจากโรงงานเลย ก็คือมั่นใจได้ว่าไม่เคยผ่านมือมาก่อนนะคะ ก็คือ เหมือนคุณได้ของมือหนึ่งในราคามือสองนะคะ ซึ่งพิเศษอีกทีนึงก็คือคลิปนี้เนี่ยจะเป็นสินค้ารีวิวเพชรแท้ทองแท้ในราคาไม่เกิน ห้าพัน บาทนะคะ โอ้โห ใครที่กำลังตามหาของขวัญปีใหม่ของขวัญคริสต์มาสหรือของขวัญให้ตัวเองเนี่ยในราคางบที่แบบกำลังจับต้องได้เนี่ยคลิปนี้เพราะว่าตอบโจทย์แน่นอนค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกกันเลยดีกว่าค่ะวงนี้นะคะ โอ้โห น่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นแหวนเพชรกุหลาบนะคะ ฝังอยู่บนตัวเรือนทองคำ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นรูปทรงหัวใจซ้อนกันสองดวงแบบนี้นะคะ น่ารักมากๆเลย น้ำหนักรวมทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า กรัมค่ะ ขนาดหน้ากว้าง หนึ่งจุดศูนย์ คูณ ศูนย์จุดเจ็ด เซนติเมตร ไซส์อยู่ที่ ห้าสิบ นะคะ วันนี้พลอยขอเสนอราคาส่งต่อเนี่ยให้ลูกค้าเอาไปเพียง สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ วงนี้คือน่ารักมากๆเลย เป็นรูปทรงหัวใจซ้อนกันสองดวงแบบนี้ แล้วก็ฝังด้วยเพชรกุหลาบแบบนี้นะคะ ตรง เอ่อ ตรงหัวใจนี้เนาะ อ่า โฟกัสแล้วนะคะ แบบนี้เลยน่ารักมากๆ เพชรกุหลาบนะคะ คืออะไร เพชรกุหลาบก็คือเพชรแท้ค่ะ แต่เป็นเพชรเหลี่ยมเก่านะคะ ถ้าเพชรเหลี่ยมใหม่เนี่ยก็คือเพชรเกสรค่ะ ถามว่ามีราคาเหมือนกันไหม มีราคาเหมือนกันนะคะ แต่ต้องบอกตามตรงนะคะว่าราคาอาจจะแตกต่างกันก็สมัยใหม่กับสมัยเก่าอะเนาะ แต่ถามว่ามีความเล่นไฟไหม ยังเล่นไฟอยู่นะคะ แบบนี้เลยเห็นไหมคะ ก็ยังมีความเอ่อเหลี่ยมคัดนะคะ ยังมีความเล่นไฟแบบนี้น่ารักมากๆ ส่วนตัวพลอยก็เป็นคนใส่แหวนเพชรกุหลาบเหมือนกันนะคะ เพราะว่าราคามันอยู่ในงบที่กำลังแบบจับต้องได้เนาะ แล้วก็เป็นเพชรแท้ทองแท้ด้วยนะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้ใส่ติดนิ้วให้มือไม่โล่งเนาะ เดี๋ยวพลอยจะสวมใส่ให้ดูนะคะ อันนี้ไซส์ห้าสิบนะคะ อย่างที่บอก อือหือ น่ารักมากๆเลย สวมใส่ติดนิ้วได้แบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นรูปทรงหัวใจซ้อนกันสองดวงแบบนี้ด้วยเนาะ ให้เป็นของขวัญแทนใจกันก็ได้นะคะ แบบนี้น่ารักมากๆเลย อ่า ใครชอบใครรับนะคะ อยากดูรูปเพิ่มเติมเนี่ย รีบแคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยค่ะ เอาวงนี้นะคะ วงถัดมาน่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นแหวนเพชรกุหลาบอีกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ฝังอยู่บนตัวเรือนทองคำ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ น้ำหนักรวมทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เก้า กรัมนะคะ เพชรน้ำหนักรวมทั้งหมดอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ กะรัตหรือ สิบ ตังค่ะ เป็นเพชรกุหลาบนะคะ เหลี่ยมเก่าเนาะ ไซส์คือ ห้าสิบเอ็ด ค่ะ ขนาดหน้ากว้าง ศูนย์จุดห้า คูณ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร วันนี้พลอยขอเสนอราคาส่งต่อเอาไปเพียง สามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ วงนี้น่ารักอีกเช่นเดียวกัน เป็นรูปทรงหัวใจนะคะ แล้วก็มีเพชรฝังตรงนี้นะ อ่ะ ครึ่งหัวใจตรงนี้แล้วก็เป็นบ่าข้างฝั่งนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ วงนี้ก็น่ารักนะคะ ขายออกไปแล้วหลายวงนะ ก็คือพลอยจะมีลง เอ่อ ลงสินค้าไว้ใน ไลน์ Open Chat ด้วยเนาะ อันนี้ก็เพิ่งจะเอามาทำคลิปนะคะ โอ้โห วงนี้คือ ยอดฮิตมากๆเลย ขายไปแล้วหลายวงนะคะ ก็ใส่แล้วก็จะน่ารักแบบนี้เนาะ โอ้โห ใส่ติดนิ้วติดมือได้ทุกวันนะคะ แบบ ดูมือไม่ว่าง ดูมือมีอะไรนะคะ แบบนี้ ใครชอบวงนี้นะคะ อยากดูรูปเพิ่มเติมเนี่ย รีบแคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ น่ารักแบบนี้เลย วงนี้นะคะก็น่ารักอีกเช่นเดียวกัน เป็นรูปหัวใจสามดวงแบบนี้เลยเนาะ เป็นเพชรกุหลาบนะคะ ฝังอยู่บนตัวเรือนทองคำ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ น้ำหนักรวมทั้งหมดอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าหก กรัมค่ะเพชรกุหลาบนะคะ ฝังรวมทั้งหมดอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า กะรัตเนาะ ไซส์แหวนคือ ห้าสิบเจ็ด ขนาดหน้ากว้าง ศูนย์จุดห้า คูณ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร วันนี้พลอยขอเสนอราคาส่งต่อเอาไปเพียง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ วงนี้พลอยชอบมากเลยก็คือเป็นวงที่แบบไม่ได้เยอะ แต่ก็มีอะไร เป็น เป็นหัวใจสามดวง แล้วก็ใส่ติดนิ้วได้นะแบบนี้นะ สวยงามมากๆเลย ซื้อให้เป็นของขวัญลูกสาวก็ได้ หรือว่าเป็นให้เพื่อน หรือว่าซื้อไปจับฉลากก็ได้นะคะ เพราะว่าอันนี้คือเพชรแท้ทองแท้นะคะ ลูกค้า อ่า ซื้อเพชรซื้อทองให้กันเนี่ย ทำไมใครจะไม่ชอบล่ะเนาะ แบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆ อ่า ใครชอบวงนี้นะคะ อยากดูรูปเพิ่มเติมเนี่ย รีบแคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ น่ารักมากๆเลยอ่ะวงนี้นะคะ เป็นเพชรชูเม็ดเดี่ยวนะคะ แต่จะเป็นเอ่อรูปทรงหัวใจแบบนี้น่ารักนะคะ อีกเช่นเดียวกัน ประมาณนี้นะคะ เป็นแหวนเพชรกุหลาบค่ะ ฝังอยู่บนตัวเรือนทองคำ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ น้ำหนักรวมทั้งหมดอยู่ที่ ศูนย์จุดหกห้า กรัมค่ะ ข ขนาดหน้ากว้าง ศูนย์จุดสาม คูณ ศูนย์จุดสาม เซนติเมตร ไซส์แหวนคือ ห้าสิบสอง นะคะ เพชรกุหลาบเม็ดเดี่ยวตรงกลางเนี่ย น้ำหนักอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม กะรัตค่ะ วันนี้พลอยขอเสนอราคาส่งต่อเอาไปเพียงนะคะ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ วงนี้น่ารักมากๆเลย ก็เป็นเพชรเม็ดเดี่ยว ใครที่กำลังแบบอยากได้เพชรเม็ดเดี่ยวใส่แบบน่ารักน่ารักติดนิ้วไว้นะ แล้วก็เป็นรูปทรงหัวใจแบบนี้ วงนี้ต้องชอบมากแน่ๆเลยค่ะ เวลาสวมใส่นะคะ ก็จะประมาณนี้น่ารักมากๆเลย ซื้อให้เป็นของขวัญให้คุณแฟนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าซื้อให้แบบใส่ติดนิ้วเล่นๆกันแบบนี้ก็ได้นะคะ ในราคาที่แบบไม่เกิน สามพัน บาทเท่านั้นเอง สองพัน ต้นๆด้วยซ้ำ อ่า วงนี้ใครชอบนะคะ อยากดูรูปเพิ่มเติมเนี่ย รีบแคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ น่ารักมากๆเลย วงนี้ก็น่ารักนะคะ แบบนี้ไม่รู้ว่าจะเห็นกันหรือเปล่า อ่า แบบนี้เลย น่ารักอีกเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นเพชรชูเลย เป็นเพชรกุหลาบนะคะ ฝังอยู่บนตัวเรือนทองคำ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ น้ำหนักเพชรนะคะ เม็ดกลางอยู่ตรงกลางเนี่ย น้ำหนักอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม กะรัตค่ะ น้ำหนักชั่งรวมทั้งหมดของตัวแหวนนะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าแปด กรัม ไซส์แหวนคือ ห้าสิบสี่ ขนาดหน้ากว้าง ศูนย์จุดสาม คูณ ศูนย์จุดสาม เซนติเมตร วันนี้นะคะ พลอยขอเสนอราคาส่งต่อเอาไปเพียง สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ วงนี้ก็คือเป็นตัวเรือนแบบเม็ดชูน่ารักแบบนี้เลยเนาะ โอ้โห แล้วก็เป็นเพชรเม็ดเดี่ยว เพชรกุหลาบเนี่ย ที่พลอยบอกว่าเป็นเพชรสมัยเก่าเหลี่ยมเก่าอะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีเหลี่ยมนะ เขาก็มีเหลี่ยมนะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะ เขาก็ยังมีความเหลี่ยมเล่นไฟแบบนี้นะคะ อ่ะ ปกติอะพลอยจะใส่แบบนี้นะคะ ก็คือจะใส่แหวนของพลอยอันนึง แล้วก็จะมีเพชรชูแบบนี้นะ อ่ะ ใส่เป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ น่ารักมากๆเลย แต่วันนี้พลอยถอดแหวน เอ่อ กุหลาบของพลอยออกก่อนเนาะ อ่ะ วงนี้นะคะ น่ารักมากๆ ใครชอบแครับเนี่ย อยากดูรูปเพิ่มเติมเนี่ย รีบแคปรูปนะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยค่ะ มี มี มีกี่วง เดี๋ยวพลอยดูให้นะ วงนี้เหลือแค่สองวงนะคะ ลูกค้าหมดแล้วหมดเลยนะ มาเร็วไปเร็วนะคะ เพราะว่าตอนแรกเอามาเยอะมากๆเลยนะคะ อย่างที่บอกเอามาเยอะมาก ตอนนี้ก็จะไปหมดแล้วนะคะ รีบ รีบ ลูกค้ารีบเอากันไปเลยเนาะ วงถัดมานะคะ อันนี้จะเป็นแหวนแบบ setting แบบเป็นตัวเรือนแบบเม็ดชูนะ แต่เป็นเพชรประกบตรงกลางนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวพลอยเอาให้ดูใกล้ๆนะคะ ลูกค้าวงนี้นะคะ น่ารักอีกเช่นเดียวกันนะคะ เป็น setting ตัวเรือนแบบเม็ดชูนะ แต่เป็นเพชรประกบทำให้ตรงกลางดูเหมือนเป็นเพชรเม็ดใหญ่นะคะ แบบนี้เลย สวยงามค่ะ น้ำหนักเพชรรวมทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ กะรัตค่ะ ตัวเรือนทองคำ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ น้ำหนักรวมทั้งหมดอยู่ที่ ศูนย์จุดหกห้า กรัม ไซส์แหวนคือ ห้าสิบสาม ขนาดหน้ากว้าง ศูนย์จุดสาม คูณ ศูนย์จุดสาม เซนติเมตร วันนี้พลอยขอเสนอราคาส่งต่อเนี่ยเอาไปเพียง สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นประกบตรงกลางน่ะทำให้เพชรดูเป็นเม็ดใหญ่เห็นไหมคะ ถ้าถ้าดูไกลๆเนี่ยดูเป็นเพชรเม็ดใหญ่เลยนะอ่ะเดี๋ยวดูใกล้ๆนะคะ เป็นแบบนี้นะคะอ่าตัวเรือนนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลย สวยงามค่ะ น่ารักมาก ตรงนี้ อ่าใส่ติดนิ้วได้นะคะ เก๋ๆแบบนี้เลย ใครชอบนะคะ ตัวเรือนแบบนี้รีบแคปรูปแล้วก็ทักหาแอดมินได้เลยนะคะพลอยจำไม่ผิดนะ วงนี้เหลือก็เหลือแค่สองวงอีกเช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าหมดแล้วหมดเลยนะ เพราะว่าไม่ได้มี restock แล้วนะคะวงนี้ อ่าต่อมานะคะ แหวนหัวใจไปแล้ว เพชรชูไปแล้วนะคะ ขอเป็นแถวน่ารักน่ารักกันบ้างนะคะ วงนี้ก็เป็นแบบเป็นใบมะกอกนะคะ เป็นแถวใบมะกอกแบบนี้เลย เดี๋ยวพลอยเอาให้ดูนะ อืม น่ารักค่ะ วงนี้นะคะก็เป็นเพชรกุหลาบเช่นเดียวกัน ฝังอยู่บนตัวเรือนทองคำ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เอ่อ น้ำหนักชั่งรวมนะคะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าแปด กรัมค่ะ เพชรนะคะ เป็นเพชรกุหลาบน้ำหนักรวมทั้งหมดอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด กะรัต ไซส์แหวนคือ ห้าสิบสี่ ขนาดหน้ากว้าง หนึ่งจุดห้า คูณ ศูนย์จุดสาม เซนติเมตร วันนี้นะคะพลอยขอเสนอราคาปล่อยต่อเอาไปเพียง สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ วงนี้จะเป็นแนวแบบว่าเพชรแถวนะคะ ลูกค้า อ่า แบบนี้แต่เป็นรูปทรงแบบเป็นใบมะกอกนะคะ น่ารักมากๆใส่ติดนิ้วได้นะ อ่ะ สวยงามค่ะ เดี๋ยวพลอยใส่เป็นในนิ้วให้ดูนะ แบบนี้เลย สวยงามเนาะ ชอบเลยอะวงนี้ ถ้าใครแบบจะใส่เป็นสองวงก็ได้นะ เมื่อกี้เป็นเม็ดชูใช่ไหม แล้วก็อันนี้เป็นเพชรแถวนะ ก็ใส่แบบนี้ เออ สวยงาม ราคา สองพัน กว่าบาทนะคะ ทั้งสองวงเนี่ย ราคา สองพัน กว่าบาท ใส่รวมทั้งหมดเนี่ย ราคาไม่ถึง หกพัน ด้วยซ้ำเนี่ย แล้วก็เป็นเพชรแท้ทองแท้น่ารักแบบนี้เลย ใครชอบนะคะ ใครรักอยากดูรูปเพิ่มเติมเนี่ย รีบแคปรูปนะคะ แล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ เหลือเพียงประมาณ สองสาม วงเท่านั้นนะคะ เป็น เอ่อ เป็นรูปทรงใบมะกอกแบบนี้เนาะ สวยงามค่ะลูกค้า อ่า ต่อมานะคะ เป็นเพชรอีกเช่นเดียวกัน อันนี้จะดีไซน์แบบเก๋ๆเลยนะคะ เป็นแบบนี้ วงเนี้ยเก๋มาก พลอยชอบมากเลยอ่ะ แบบใส่แล้วดูวัยรุ่นมากเลยนะคะ เป็นแหวนกุหลาบนะคะ แหวนเพชรกุหลาบค่ะ ฝังอยู่บนตัวเรือนทองคำ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะคะ น้ำหนักชั่งรวมทั้งหมดอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสี่ กรัม ไซส์แหวนคือ ห้าสิบเอ็ด นะคะ ลูกค้า วันนี้พลอยขอเสนอราคาส่งต่อเอาไปเพียง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ แบบนี้ อ่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้เขาจะฝังเพชรกุหลาบนะคะ ตรงนี้ อ่า แล้วก็ตัวเรือน setting เนี่ย เขาออกแบบมาให้เป็นแบบ ตัวขีดแบบนี้เนาะ เวลาใส่อ่ะจะดูแบบวัยรุ่นมากเลยอ่ะ ชอบมากนะคะ เวลาใส่ก็จะแบบนี้ เออ น่ารัก วงนี้มีเพียงหนึ่งวงเท่านั้นนะคะ ลูกค้าหมดแล้วหมดเลยเนาะ ใครชอบใครรับเนี่ยเอาไว้ใส่ติดมือเก๋ๆนะคะ ลองใส่เป็นตัวนิ้วก้อยดู อ่ะ แบบนี้ก็ได้ เห็นไหมคะ อ่า รีบแคปรูปนี้แล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ เหลือเพียงหนึ่งวงเท่านั้นเนาะ ประมาณนี้เลยค่ะ สวยงาม ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นแหวนเพชรเช่นเดียวกันค่ะ แต่เป็นตัวเรือนที่แบบสวยงามมากๆ ตัวเรือน setting แบบโอ้โห ถ้าไม่บอกว่าเพชรกุหลาบเนี่ย บอกว่าเหลี่ยมเก่าเนี่ยก็คือเหมือนเหลี่ยมใหม่เลยนะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะ ยังมีความเล่นไฟ มีความเหลี่ยมคัดที่ยังเล่นไฟนะคะ ใส่ติดนิ้วเก๋ๆได้เนาะ อ่า วงนี้นะคะเป็นเพชรกุหลาบค่ะ ฝังอยู่บนตัวเรือนทองคำ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ น้ำหนักชั่งรวมทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสาม กรัมค่ะ เพชรนะคะ น้ำหนักรวมทั้งหมดอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เจ็ด กะรัตเลยนะคะ ลูกค้าเกือบครึ่งกะรัตเลยนะ ไซส์แหวนนะคะคือ ห้าสิบแปด ค่ะ วงนี้นะคะมีหลายไซส์นะคะ ลูกค้าลองทักกันมาก่อนได้เนอะ เพราะว่าถ้าวงใหญ่สุดอันเนี้ยที่พลอยจับเนี่ยจะเป็นไซส์ ห้าสิบแปด นะคะ ลูกค้า แต่ถ้าจะไม่ผิดจะมีไซส์ ห้าสิบสอง ถึง ห้าสิบแปด นะ ว่าง่ายๆนะคะ เอ่อ วงนี้ วันนี้นะคะพลอยขอเสนอราคาส่งต่อเอาไปเพียง สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าบอกใครเนี่ยพลอยว่าไม่มีใครเชื่อแน่นอนว่าเป็นแหวนเพชรทรงอลังการแบบนี้นะคะ เพชรเกือบครึ่งกะรัตในราคาเพียง สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ไม่ถึง ห้าพัน ด้วยซ้ำนะลูกค้า แบบนี้เลย สวยงามมากๆนะคะ เวลาใส่ก็จะติดมือแบบนี้ วงนี้พลอยไซส์ ห้าแปด มันจะใหญ่ไปหน่อยนะ พลอยไม่ได้เอาไซส์เล็กขึ้นมานะคะ นี่เวลาสวมใส่ก็จะแบบนี้เลย หุยสวยงามมากๆเลยค่ะลูกค้า เป็นเพชรที่แบบยังมีความเหลี่ยมเหลี่ยมเพชรเล่นไฟแบบนี้เลยนะคะ สวยงามใส่ติดนิ้วติดมือได้ค่ะ ใครชอบใครรับนะคะ อยากดูรูปเพิ่มเติมเนี่ย รีบแคปรูปนี้แล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะ วงนี้คือสวยจริงนะคะ ของจริงน่ารักมากๆเลย ใส่แบบซื้อให้คุณแฟนก็ได้นะคะ แบบนี้ต้องปลื้มแน่นอนเลยค่ะ อ่า ต่อมานะคะ เป็นแหวนเพชรแบบทรงอลังการอีกเช่นเดียวกัน แต่ราคาแบบโอ้โหว้าวมากแน่นอนค่ะ วงนี้นะคะเป็นแหวนเพชรกุหลาบค่ะ รูปทรงอลังการทรงมาคีแบบนี้เลยเนาะ อุ๊ย น่ารักมากๆเลย เป็นแหวนเพชรกุหลาบนะคะ ลูกค้าฝังอยู่บนตัวเรือนทองคำ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งจุดศูนย์ เซนติเมตร ไซส์แหวนคือ ห้าสิบสี่ น้ำหนักรวมทั้งหมดอยู่ที่ สองจุดศูนย์แปด กรัมนะคะ วันนี้ค่ะพลอยขอเสนอราคาปล่อยต่อเอาไปเพียง สามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เท่านั้นเอง คือสวยงามมากเป็นรูปทรงมาคีแบบนี้นะ ใส่แล้วก็จะดูเต็มหน้านิ้วแบบนี้เลย โอ้โห เป็นแหวนเพชรแท้ทองแท้นะคะ ที่ในราคาแบบจับต้องได้แน่นอนแล้วแบบ สวยมากเลยของจริงคือเพชรเล่นไฟนะคะ ลูกค้าขาวๆสวยๆแบบนี้เลย งดงามมากๆ ใครชอบใครรับนะคะ อยากดูรูปเพิ่มเติมเนี่ย รีบแคปรูปนี้แล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ เพราะว่าเหลือเพียงหนึ่งวงเท่านั้นนะคะ วงนี้หมดแล้วหมดเลยเนาะ ใส่แล้วก็จะน่ารักแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า อ่า สวยงามค่ะ วงถัดมานะคะจะเป็นแหวนพลอยกันบ้าง แต่ราคาน่าคบอีกเช่นเดียวกันค่ะ วงนี้นะคะ น่ารักมากๆเลย เป็นวงแหวนพลอยนะคะ ลูกค้า แล้วก็มีเพชร เอ่อ เพชรกุหลาบนะคะ ประดับข้างสองข้างน่ารักแบบนี้เล็กๆนะคะ ตรงนี้ แล้วก็เป็นพลอยตรงกลาง เป็นพลอยสีฟ้าแบบนี้เนาะ ฝังอยู่บนตัวเรือนทองคำ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะลูกค้า เอ่อ ไซส์แหวนนะคะ อยู่ที่ ห้าสิบแปด นะ วงนี้มีไซส์เดียวนะคะ ขนาดหน้ากว้างเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม คูณ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร น้ำหนักชั่งรวมอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์แปด กรัมนะคะ วันนี้พลอยขอเสนอราคาส่งต่อเอาไปเพียง สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ วงนี้สวยงามอ่ะ น่ารักอีกแล้วนะคะ ใส่แบบติดนิ้วแบบเออเก๋ๆแบบนี้นะคะ เป็นพลอยไทยนะคะ น่ารักมากๆเลย วงนี้มีเพียงไซส์เดียวนะคะ อย่างที่บอกนะ ราคาไม่ถึง สามพัน เท่านั้นเองค่ะลูกค้า ใครชอบใครรับอยากดูรูปเพิ่มเติมเนี่ย รีบแคปรูปนี้แล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ โอ้โห ชอบมากเลยวงนี้แบบเป็นพลอยสีน่ารักด้วยนะคะ ใส่ติดนิ้วแบบเก๋ๆแบบนี้ได้เลยเนาะ อ่า วงถัดมานะคะ เป็นแหวนพลอยอีกเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้จะไม่ได้มีเป็นเพชรกุหลาบนะคะ แต่เป็นพลอยไทยนะคะ ฝังอยู่บนตัวเรือนทองคำ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้าแบบนี้ น้ำหนักชั่งรวมทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด กรัมค่ะ ไซส์แหวนคือ ห้าสิบ ขนาดหน้ากว้าง หนึ่งจุดศูนย์ คูณ หนึ่งจุดศูนย์ เซนติเมตร วันนี้พลอยขอเสนอราคาส่งต่อเอาไปเพียง สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ วงนี้แบบเป็นแหวนพลอยที่ได้ทั้งพลอยสีชมพูแล้วก็พลอยน้ำเงินตรงนี้นะคะ ตรงกลางเลยเนาะ เฮ้ย น่ารักอะ ใส่ติดนิ้วได้เป็นนิ้วก้อยก็ได้นะอะว่าไปพลอยใส่ลองใส่นิ้วก้อยดู ไอ้สวยงาม ใส่ติดนิ้วให้มือไม่ว่างดูมือมีอะไรเนาะ อ้าวประมาณนี้นะคะ วงนี้มีเพียงหนึ่งวงเท่านั้นนะคะลูกค้า ใครชอบใครรับอยากดูรูปเพิ่มเติมเนี่ย รีบแคปรูปนี้แล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ วงนี้แบบ ดูน่ารักมากเลย คือน่ารักทุกวงเลยตอนนี้พลอยชอบทุกวงเลยแบบไม่แน่ก็จะแบบแอบแอบเก็บไว้สักวงสองวงนะคะ ให้ตัวเองเนาะ เป็นของขวัญปีใหม่นะคะ น่าจะได้เกินสองวงอะค่ะ เพราะว่าน่าจะได้หลายวงเลย เพราะว่าราคาแบบ น่าโดนมากๆเลยนะคะ วงถัดมานะคะ อันนี้จะเป็นแหวนแบบ สวยมาก วงนี้คือไฮไลท์นะคะของคลิปนี้เลย อ่า วงนี้นะคะเป็นพลอยสีชมพูเนาะ ประกอบด้วยเพชรกุหลาบนะคะ แบบนี้ เพชรกุหลาบทั้งหมดสี่ด้านนะคะ น่ารักมากๆเลย น้ำหนักเพชรรวมทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ กะรัตค่ะ ตัวเรือนทอง สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ น้ำหนักรวมทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่หก กรัม ไซส์แหวนคือ ห้าสิบห้า ขนาดหน้ากว้าง หนึ่งจุดศูนย์ คูณ หนึ่งจุดศูนย์ เซนติเมตร วันนี้พลอยขอเสนอราคาส่งต่อเนี่ยเอาไปเพียงนะคะ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ วงนี้ เอ้ย น่ารักอีกแล้วนะคะ แล้ววงนี้เหลือแค่วงเดียวด้วยนะคะลูกค้า อ่า เอาให้ดูกันชัดๆเนาะ อืม น่ารักค่ะ เป็นเพชรกุหลาบนะคะ ประกบสีด้าน แล้วก็พลอยสีชมพูตรงกลางเม็ดใหญ่เลยนะคะ เจียระไนหน้าเม็ดเนาะ ตัวเรือนนะคะ แข็งแรงค่ะ แบบนี้นะ สวยงาม เวลาใส่บนนิ้วมือใส่เป็นนิ้วกลางก็ได้อ่ะแบบนี้ เอ้ย เก๋ๆเลยนะคะ งดงามมากๆเลยนะ ใครชอบใครรับเนี่ย อยากดูรูปเพิ่มเติมเนี่ย รีบแคปรูปนี้แล้วก็ทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ อย่างที่บอก เดี๋ยวพลอยลองใส่แหวนให้ดูนะ เวลาแบบใส่หลายๆวงนะคะ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวนะ อ่ะ เออ ดูเก๋ๆนะคะ มาแบบนี้นะคะ ปกตินะลูกค้าจริงๆอะเชื่อไหมว่าแต่ละวงนะ เอ้ย แต่ละนิ้วนะคะ เขามีความหมายเหมือนกันนะ ถ้าเราใส่แหวนจะช่วยในเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ย ปกติพลอยก็จะใส่นิ้ว นิ้วชี้กับนิ้วกลางนะคะ แต่ถ้าฝั่งนี้จะใส่เป็นนิ้วนางนะ อ่ะ นิ้วชี้กับนิ้วกลางก็จะช่วยในเรื่องของการงานการเงินเนาะอะไรอย่างเงี้ย ถ้า ถ้าลูกค้าสนใจเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวพลอยจะลองเอามาอธิบายให้ฟังดูนะคะ พลอยก็จำไม่ค่อยได้แล้ว ปกติก็เลยใส่แค่นิ้วชี้นิ้วนางนะคะ ไอ้นิ้วชี้กับนิ้วกลาง ส่วนนี้ข้างนี้จะเป็นนิ้วนางนะคะ ข้างนี้จะช่วยในเรื่องความรักเนาะ อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ โอ้โห สวยงามมากๆ ใครชอบนะคะ แบบไหนเนี่ยลองแคปรูปแล้วก็ส่งหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ พี่แอดมินยินดีคอยตอบนะคะ และเราก็ส่งนะคะ ให้กับลูกค้าเนี่ยทุกวันนะคะ วันหยุดเนี่ย เอ่อ ของร้านเนี่ยจะหยุดปีใหม่นะคะ ช่วงวัน เอ่อ วันที่ สามสิบเอ็ด แล้วก็หนึ่งนะคะ หนึ่งสอง สามเอ็ด หนึ่งสอง นะคะ เปิดร้านวันที่สาม ก็ถ้าเผื่อมันยังไม่หมดเนี่ย ลูกค้าสนใจจะเข้ามาดูหน้าร้านก็ได้นะคะ แต่ต้องโทรทักคิวกับคุณนุชก่อนนะคะ ว่ามีคิวไหม คิวว่างไหมนะคะ ลองดูก่อนเนาะ อ่า ประมาณนี้นะคะ อืม คืออย่างที่บอกนะคะ วงพวกนี้จะเป็นแหวนหลุดโรงงานมานะคะ คือมั่นใจได้ว่าไม่เคยผ่านมือใครนอกจากมือพลอยนะคะ ที่กำลังใส่อยู่นี้เนาะ อ่า แล้วก็ไม่ได้มีตำหนิอะไรเลยนะคะ ตัวเรือนคือมันเป็นของมือหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าหลุดโรงงานมาเนาะ แข็งแรงนะคะ บางวงพลอยต้องบอกตามตรงว่าถ้าลูกค้าจะปรับไซส์อาจจะปรับได้ไม่เยอะนะคะ หนึ่งถึงสอง ไซส์เท่านั้นเนาะ เพราะว่าทองเขาเนี่ยไม่ได้มีความหนามากนะคะ ตรงปลายเนาะ แบบนี้ก็คือใส่เนี่ย ให้เป็นน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ วงไม่ได้แบบใหญ่มาก ใส่ติดนิ้วได้เป็นของขวัญได้นะคะ ในราคาที่งบเนี่ยกำลังจับต้องได้แล้วก็ไม่เกินงบแน่นอนค่ะ ไม่เพราะว่าทั้งแหวน เอ้ย ทั้งมือนี้นะคะ ไม่ได้ถึง ห้าพัน บาทเลยนะคะ ลูกค้าแต่ละวงเนี่ย สวยงามน่ารักมากๆเลยอ่า ใครชอบนะคะ อย่างที่บอกค่ะ รีบแคปรูปทักหาแอดมินกันมาได้เลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ในกองนี้เนาะลูกค้าอ่ะ ยังไงวันนี้นะคะพลอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันที่คลิปหน้านะคะพลอยจะลงคลิปจนถึงวันที่ สามสิบ เลยนะคะ อยู่กับเพื่อนๆ อยู่เป็นเพื่อนลูกค้ากันยาวๆเนาะ ยังไงวันนี้พลอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ห้าคำพูดของพลอยเนี่ยผิดพลาดประการใดนะคะ เกิดทำให้ลูกค้าไม่พอใจหรือแบบทำไมน้องพลอยพูดแบบนี้อะไรเงี้ยพลอยต้องกราบขอประทานโทษจริงๆนะคะ หรือว่าลูกค้าเนี่ยมีติชมตรงไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะพลอยก็จะขอปรับปรุงในคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะคะ พร้อมรับการ พร้อมรับฟังทุกข้อตินะคะ ยังไงก็วันนี้พลอยขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางร้านด้วยเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในการติดตามในคลิปต่อๆไปนะคะ ยังไงวันนี้พลอยขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ